คราวนี้มาตรงนี้รถคาร์บอน อันนี้เราดูรถใหม่นะเราดูรถใหม่ถ้าใครเห็นต้องรีบมาเลยนะ คาร์บอนได้โอ้33,000เองนะ
ครับ
ถูกมากนะ Trek คาร์บอนนี่ Emonda นี่ผมไปเห็นเกือบแสนนะครับ คันเนี้ย คือผมก็ไปดูเหมือนกันนะที่ shop เขาอะนะ
ครับ
เธอถ้าเกิดคุณผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือถ้าเกิดใครที่มีตังค์ก็ซื้อไปของใหม่อะไม่ได้ว่านะก็ 90,000 นะแต่ถ้าคุณอยากจะลองปั่นหรือมีงบน้อยหน่อยคุณก็ลองมาดูที่นี่ก่อน
ครับ
เนาะเนี่ย 33,000นะ105นะโอ้แล้ว105ด้วยนะ บางทีสเปคของเขาไม่ใช่105ด้วยนะแต่นี้คือคนเก่าก็แต่งมา
ครับ
เนาะเป็นกรุ๊ปเลย105 11 speed ตัวใหม่นะ
11ตัวใหม่
11 speed ตัวใหม่นะ groupset ด้วย
เรียกอะไร R8000
บันไดคีกด้วยนะอะไรนะ
เรียกอะไร R8000 เรียกไม่ถูก
ใช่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 เป็นตัวใหม่นะ นี่เป็นคาร์บอนนะ วาววิวเลยเดี๋ยวผมต้องให้พี่ทัศน์ยกโชว์ดีกว่าเว้ยไหนอันนี้เดี๋ยวดูราคาก่อน ท่อตั้ง46นะ
ครับ
คาร์บอน Emonda นะ Emonda 5เลยนะ SL5 33,000ผมบอกได้เลยลดไป 30% ลดไป10,000กว่าบาทเลยอะนะเนี่ยก็ 3,339 ลดเฉพาะตรงนี้นะ 30,000เนี่ยก็ 9,000 แล้ว
ครับ
9,000 339 ลดไปอีก900 9,900 ลดไปประมาณ 10,000นะก็เหลือประมาณ
ครับ
23,000 กว่าบาท
ใช่
นะ 3,100 คิดดู 20,000 กว่าบาทได้คาร์บอน Emonda SL5
ใช่
อ่ะ คิดดูเดี๋ยวจะเพิ่งยกมาตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยยกทีเดียวนะ อันนี้ Derosa คาร์บอนด้วย เข้าก่อนก็เข้ามาเนาะ
เข้ามา
หลายคันอยู่แล้วก็ไปกันหมดเลยนะ
อ่า
คันนี้เป็น ไทก้านะไทก้า
ไทก้า
นี่ Derosa คันนี้ โอ้
เฟรมคาร์บอน
เฟรมคาร์บอนนะคาร์บอนทั้งคันไหม
ใช่ครับ
นะหลังอานคาร์บอนป่ะ
อลู
อลูอันนี้ก็อลูใช่ไหม
อลู
เฉพาะเฟรมนะ
ครับ
เฟรมคาร์บอนล้ออลู
ครับ
เป็นไทก้า
ไทก้า
10 speed นะ จานหน้า2ใบเป็น20นะ
ครับ
โอ้คันนี้ราคาดีมากเลยท่อตั้งโอ้ไซส์ใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
นี่ 180เลยมั้งเนี่ย เนาะ
ใช่
นะ56เนี่ย
อืม
เดโรซ่านี้คันนี้56นะเป็นคาร์บอนนะ อ่ะ 27,000 6,000 3 7 21ลดไป 8,100
8,100
8,100ก็เหลือ 18,000 กว่าบาท 18,900 ประมาณเนี้ย 18,000ได้คาร์บอน Derosa อิตาลีนะโอ้โหนี่ มาดูนะมาดูนะนี่ธงชาติอิตาลีสีธงชาติอิตาลี เขียวแดงเขียวแดงขาว นะ โอ้โหต่อ